สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่าสเต็ปนะครับของ Icom ไอ ซี สอง จี เอ็กซ์ เอ นะครับรุ่นนี้ไม่มีปุ่มกดนะครับ วิธีตั้งสเต็ปก็ไม่ยากนะครับอ่ะวิธีตั้งสเต็ปให้ทำแบบนี้นะครับ กดตัวนี้นะครับเนี่ยครับตัวบนนี่ครับตัวนี้อ่าเนี่ยครับอ่า เอช แอล เนี่ยครับกดแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้เพื่อจะเข้าเมนูครับเอากดแช่ไว้ครับปึ๊บอ่ามันจะเข้าเมนูนะครับ ทีนี้เราก็เลือกเมนูนะครับเนี่ยกด ดี ยู พี เนี่ยครับกดเลื่อนเมนูครับ หาคำว่า ที เอส นะครับอ่าหาคำว่า ที เอส อ่าเป็นตัวนี้เลยนะครับ ที เอส เนี่ยครับก็คือสเต็ปนะครับ ทีนี้ก็ปรับอ่า knob ตรงนี้ครับหมุนมาทางซ้ายนะครับอ่าหมุนขวาก็เพิ่มขึ้นนะครับ หมุนซ้ายก็ลดลงนะครับ เอามาให้อยู่ที่ ห้าเค นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าเค นะครับ เสร็จแล้วก็กด พี ที ที ออกมาครับ ก็เรียบร้อยครับวิธีปรับสเต็ปนะครับบางท่านนะครับสงสัยว่าปรับสเต็ปไว้เพื่ออะไรนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายนิดหนึ่งนะครับ ท่านจะตั้งสเต็ปไว้ที่เท่าไหร่ มันก็ไม่มีผลกับเครื่องนะครับ สเต็ปนะครับเอาไว้ตั้งความถี่ให้ลงตัวแค่นั้นเองนะครับจำไว้นะครับสำหรับย่านดำนะครับเครื่องมาตรฐานทั่วไปจะอยู่ที่ ห้าเค นะครับเหมือนแบบเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่ผมตั้งให้ดูเนี่ยครับมาตรฐานนะครับเครื่องดำนะครับ ส่วนเครื่องแดงนะครับมาตรฐานสเต็ปอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับอ่ะนะครับอลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ